สวัสดีทุกคน วันนี้เรามานำเสนอวิธีการปอกทุเรียนแบบใหม่นะทุกคน แต่สำหรับเราเราเลือกลูกเล็ก เราเลือกลูกเล็กมาในการปอกแล้วก็ใช้มีดอะแงะตรงปากเลย มันจะเป็นรอยแหลมมาทุกคน เสร็จปุ๊บเราก็จิ้มจิ้มจิ้มแล้วจะมีรอยปากอ้าแล้วเราก็ฉีกแบบนี้เลย ปอกง่ายกว่าลูกใหญ่อีกนะ แค่แบบ เราใช้มือเฉยๆเองนะทุกคน เราแค่ใช้มีดอะแซะๆเฉยๆแล้วเราก็ แงะแงะบอกเลยนะคำเตือนสำหรับเด็กๆนะ ไม่ควรทำตามนะทุกคน เพราะว่าหนามเนี่ยคืออุปสรรคในการทำมาก แล้วก็เรื่องการใช้มีดของมีคมนะคำเตือนเลยนะทุกคน แต่ถ้าเกิดใครหาอะไรปอกไม่ได้ก็แนะนำให้ใช้วิธีเราสามารถทำได้นะทุกคน แต่เราแนะนำให้เป็นลูกขนาดเล็กนะ มีดนี่คือไม่ต้องใช้เลยทุกคนนี่ใช้มือเลยทุกคน แล้วบอกเลยว่าเราซื้อมาจากเพจหนึ่ง ใน TikTok นะทุกคน แบบจากสวนเลยอะเราซื้อมาในราคา 450 บาทนะทุกคน เราได้มา 2 ลูก อันนี้เป็นลูกแรกที่เราปอกนะ ใครอยากเห็นเราถ่าย ลูกต่อไปนะ ฝากคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคน ฝากกดติดตามให้เราด้วย แล้วบอกเลยว่าเนื้อทุเรียนลูกนี้นะโคตรหวานนะทุกคนแบบ เราไม่ได้ปอกแบบสุกมากนะ เราเอาแบบกรอบๆใช่ไหม แต่ยังหวานนะทุกคนบอกเลยว่าแก่จัดสุดๆนะครับสำหรับร้านนี้ใครอยากฟังพิกัดนะ ใครอยากรู้พิกัดนะฝากคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคน บอกเลยร้านนี้คุ้มจริงแล้วหวานมาก เราซื้อมาแล้วว่าคนอื่นซื้อเราไม่รู้ว่าจะถูกใจคนอื่นไหมแต่บอกเลยว่าเราซื้อแล้วถูกใจเรามากสำหรับร้านนี้นะทุกคน เนื้อนี่คือหวานมากกรอบหวานนะทุกคน เราไม่ได้ปล่อยให้สุกมากนะ เพราะเราบอกเลยว่าเราเป็นคนชอบกินกรอบไม่ได้ชอบกินแบบนุ่มๆแต่ทุกคนเชื่อไหมพอเรากัดเข้าไปคำแรกคือหวานกรอบ คือแบบคือถูกใจอะบอกเลยอร่อยมากใครว่าคุ้มเราฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนแล้วเราจะแกะลูกที่2ให้ดู ขอบคุณครับ